การขับขี่ในเมืองแบบซอกแซกซ้ายขวาแล้วก็มุดนะครับผมจะทำออกมามุดได้ดีนะครับผมท่านั่งที่มันแบบเป็นทรงแบบ sport touring นะครับผมก็ไม่ได้ถือว่าแบบ touring จ๋าจนเกินโช้คโช้คหลังมันจะอ่อนนะครับผมโช้คโช้คหลังอ่อนปุ๊บมันยวบลงนะครับข้างหลังและข้างหน้ามันเหมือนจะยกขึ้นไฟหน้าครับผมไฟหน้าเวลาคนซ้อนปุ๊บเวลาคนซ้อนนี่
Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss yourself too.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แล็คเกอร์ Rider นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้งานเจ้า CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมใช้งานมาประมาณ สอง ปีกว่าๆได้นะครับผมก็จะตีเป็น สอง ปีแล้วกันนะผมจะมาพูดถึงการใช้งานแล้วก็ข้อดีข้อเสียของ CBR นะครับผมยังจะน่าใช้อยู่หรือเปล่านะเออเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการใช้งานขับขี่ในเมืองก่อนนะครับผมการขับขี่ในเมืองถือว่าขับขี่สบายนะผมเพราะว่าท่านั่งนะครับผมท่านั่งไม่ได้หมอบจนเกินไปนะผมไม่ได้หมอบจนเหมือนแบบตัวรุ่นพี่มันนะครับตัว สองห้าศูนย์ อาร์ นะเพราะว่ามันเป็นแบบตัวแฮนด์แฮนด์จับโช้คข้างบนนะครับผมไม่ได้จับใต้แผงคอนะตัวนี้ก็ถือว่าแบบตอบโจทย์ในเมืองได้นะครับผมไม่เมื่อยนะครับผมขี่รถไม่เมื่อยแบบแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับผมในคลาสหนึ่งร้อยห้าสิบถือว่าเบาเลยนะครับผมการขับขี่ในเมืองแบบซอกแซกซ้ายขวาแล้วก็มุดนะครับผมจะทำออกมามุดได้ดีนะครับผมแบบควบคุมรถง่ายนะครับผมนี่แหละครับผมก็คือการขับขี่ในเมืองนะครับผมแล้วก็จะมาพูดถึงของเรื่องการขับขี่ระยะไกลนะครับผมก็คือแบบขี่ทางไกลจะไม่ค่อยเมื่อยนะผมก็มีเมื่อยบ้างนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เมื่อยขนาดแบบที่ต้องแบบโอ้โหปวดแบบหมดทุกอย่างนะครับผมอันนี้ก็คือแบบท่านั่งที่มันแบบเป็นทรงแบบ sport touring นะครับผมก็ไม่ได้ถือว่าแบบ touring จ๋าจนเกินไปนะครับผมเพราะว่ามันก็ยังเป็นสปอร์ตอยู่นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมในระยะทางไกลแบบขี่ไม่เมื่อยเลยนะครับผมเออแล้วก็จะมาพูดถึงอัตราการกินน้ำมันนะผมอัตราการเติมน้ำมันนะเพราะว่ารถคันนี้จะจะขี่ได้อยู่ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมค่าเฉลี่ยของมันนะที่เข้าไปดูนะอันนี้ผมก็ไม่ได้วัดจริงๆนะสังเกตได้จากการที่ผมเติมน้ำมันหนึ่งร้อยบาทไปทำงานนะเติมแบบหนึ่งร้อยบาทผมจะขี่ได้อยู่สี่วันเลยนะครับผมหนึ่งร้อยนะไปกลับก็ระยะทางไปกลับก็ประมาณยี่สิบกิโล ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกิโลเลยนะขี่ได้สี่วันนี่ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับผมแล้วก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับผมก็จะเดี๋ยวจะเอาข้อดีก่อนแล้วกันนะค่อยไปพูดถึงข้อเสียข้อเสียก็ไม่มากหรอกเดี๋ยวจะมาพูดถึงข้อดีนะครับผมข้อดีก็คือแบบอัตราเร่งอัตราเร่งนะครับผมอัตราเร่งดีคือบิดติดมือเลยนะครับผมในคลาสหนึ่งร้อยห้าสิบนะอย่าไปพูดแบบเปรียบเทียบกับคลาสอื่นๆนะในหนึ่งร้อยห้าสิบก็ถือว่าติดมือดีนะครับผมในอัตราเร่งดีต้นถือว่ามาดีนะครับผมปลายก็แบบต้องไหลนิดนึงนะครับผมแต่ก็ถือว่ายังดึงอยู่นะปลายนะแต่ว่าจะรอบจะตัดอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย รอบนะครับผมจะตัดอยู่ประมาณนั้นเกียร์หกนะในค่ายปีกนกนี่ก็จะแบบล็อกรอบนะครับผมก็ใครที่เล่นปีกนกอยู่ก็จะรู้กันนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะล็อกทำไมนะ <laughs> ต่อไปนะครับผมก็คือประหยัดน้ำมันนะครับผมอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วข้อดีก็คือประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมคันนี้ถือว่าทำออกมาได้ประหยัดมากๆนะครับผมแต่ว่าถ้าไปแช่นานๆนะครับผมแบบแช่รอบเร่งสูงๆนี่ก็กินน้ำมันอยู่นะครับผมถ้าถ้าขี่ปกตินี่คือถือว่าประหยัดมากนะครับผมแล้วก็ข้อดีอีกที่เขาให้มานะครับผมก็จะให้ เอ บี เอส นะครับผม เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังนะ เอ บี เอส นี่ก็คือจะช่วยในเรื่องของการเราเบรกกระทันหันนะครับผมจะช่วยในเรื่องของการแบบทำให้ล้อเราไม่ล็อกได้นะครับผมแบบเออแบบเราเบรกกระทันหันอย่างนี้ปุ๊บมันจะแบบเบรกคลายเบรกคลายนะครับผมที่ผมลองมานะผมจะขี่ อาร์ สิบห้า ตัวเก่านะผมแบบโอ้โหเบรกกระทันหันเลยนะครับผมแบบเบรกจุ๊บทีนี่คือล้อหลังลากแล้วก็สะบัดนะครับผมอันนี้จะช่วยในเรื่องของการไม่ให้ล้อล็อกได้นะครับผม เอ บี เอส นะให้มาทั้งหน้าทั้งหลังก็ถือว่าดีเลยนะครับผมแล้วก็ให้โช้ค upside down หัวกลับมานะครับผมก็เป็นของ Showa นะครับผมก็โช้คนี่ก็ถือว่านิ่มนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เขาให้มาแล้วกันนะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่รถคันนี้ให้มาก็คือรูปทรงนะครับผมรูปทรงคันนี้รูปทรงจะดูแบบสปอร์ตกว่าปีโฉมก่อนๆนะครับผมก็จะดูถึกขึ้นนะครับผมจะดูแบบเต็มขึ้นเหมือนได้กลิ่นอายของบิ๊กไบค์เลยแหละก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับผมคันนี้ปีนี้นะผมแบบโฉมปัจจุบันนี่แหละถือว่าทำมาได้ดีกว่าโฉมก่อนๆเลยนะครับผมถือว่าทำออกมาดีครับผมนี่แหละข้อดีที่เขาให้มานะครับผมคันนี้ข้อดีก็จะประมาณนี้นะผมเออในเรื่องของแบบของเครื่องนะผมก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะเครื่องนะเครื่องยนต์ก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับผมก็ขี่มาประมาณสองปีก็ยังไม่เจออะไรนะถือว่าทนอยู่นะครับผมทนแล้วก็ผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่สองเดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ขี่ไปไหนมากนะครับผมก็จะเปลี่ยนประมาณนี้นะผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของข้อเสียบ้างนะครับผมข้อเสียก็จะมีอันดับแรกนะครับผมที่ออกจากศูนย์มานะคือเรื่องโซ่นะครับโซ่โซ่จะดังนะครับผมสำหรับใครที่ซีเรียสคือไปเปลี่ยนได้เลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับใครที่แบบไม่ซีเรียสในเรื่องของโซ่ดังหยอดน้ำมันเอาเรื่อยๆนะครับผมใช้ไปก่อนจนกว่าจะหมดค่อยเปลี่ยนนะครับอย่าไปเปลี่ยนกับของศูนย์นะเขาจะให้ตัวเดิมมานะครับผมถ้าเราไปเปลี่ยนแบบเราไปหาซื้อแบบตามร้านอะไหล่แต่งดีกว่านะผมมาใส่นะครับตัวนี้จะทำให้แบบโซ่เราไม่ดังได้นะผมต้องเปลี่ยนนะตัวนี้คือข้อเสียนะครับผมข้อเสียอันดับที่สองก็คือจะเป็นชิวหน้านะครับผมชิวหน้าด้วยรูปทรงที่มันแบบเว้านะครับผมเว้าให้ลมแบบเข้าไปได้นะครับผมมันก็จะไม่สนิทนะตรงนี้มันจะเสียงดังนะครับผมไม่ใช่แค่คันของผมคันเดียวนะที่ผมสังเกตมาเข้าไปดูในกลุ่มบ้างเจอรถน้องๆบ้างเพื่อนๆบ้างนะครับผมเกือบทุกคันนะครับที่เป็นเสียงแบบเสียงจะเป็นแบบ กึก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 นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับเวลาบิดรอบสูงๆนะเหมือนมันไม่สนิทนะครับผมอืมอันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับผมข้อเสียอีกสุดท้ายแล้วครับผมข้อเสียจะมีอยู่สามข้อข้อหนึ่งก็คือไฟหน้าครับผมไฟหน้าเวลาคนซ้อนปุ๊บเวลาคนซ้อนนี่โชคโชคหลังมันจะอ่อนนะครับผมโชคโชคหลังอ่อนปุ๊บมันยวบลงนะครับข้างหลังและข้างหน้ามันเหมือนจะยกขึ้นนะครับผมแล้วไฟหน้ามันก็ยกขึ้นไปด้วยนะครับผมมันจะทำให้แบบไฟหน้าจากไฟต่ำนะมันจะกลายเป็นไฟสูงโดยอัตโนมัตินะครับผม <laughs> อันนี้ก็โดนแบบเหมือนเขาด่าพ่อมาบ่อยแล้วครับผมอันนี้อย่าให้ใครซ้อนแบบกลางคืนนะครับผมอันนี้ก็คือข้อเสียที่เหมือนเขาแบบเขาไม่ได้นึกถึงตรงนี้มั้งครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าเราไปปรับถ้าเราปรับลงปุ๊บถ้าคนซ้อนมันจะพอดีอยู่นะแต่ว่าถ้าคนไม่ซ้อนมันจะต่ำมากนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะอันนี้ใครใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมข้อดีข้อเสียก็จะประมาณนี้นะครับผมเออสำหรับท่อสำหรับท่อแต่งนะท่อแต่งเดี๋ยวผมจะไปรีวิวคลิปหน้านะผมท่อตัวนี้นะผมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวคลิปหน้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมรอดูรีวิวท่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ